ตัวตึงอย่าง Green Ezqelusia สมัยเล่น M สิบหก A สี่ ในตำนาน จะเป็นยังไงไปดู
เอาแล้วกูเอาแล้วมีปืนแล้วลุยแล้วปีศาจลงไปลุย อุ้ยเฮียลูกซอง ไอสัตว์เรียบร้อยมึงอย่างงี้หน้าแหกมึงหน้าแหกหน้าแหกหน้าแหก หน้าแหกไอ้เหี้ยหน้าแหก ตายตาย อ่าเลดดอทเลือดปุ๊บใส่ตะโขบปุ๊บหันมาปุ๊บเจอตัวนึงข้างบนปุ๊บไม่โดดลงมาโอเค เอาลูกซองใส่ก่อนตายแล้ว โดดยิงแม่งเลยสัตว์ แม่งเลยสัตว์เอ้ยเอ้ยเหี้ย มึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงจะซ้ำเหี้ยอะไรมึงบ้าเหรอมึงบ้าเหรอ ยังไงเพื่อนยังไง เอาเหี้ยวิ่งไปไหนอะ ตายเหี้ยเรียบร้อยมึงหัวขาดจัดเรียบร้อยบาย ตายเลยได้เลย ได้เลยได้เลยเพื่อนได้เลยเจอกันเจอกัน ทุกที่ เฮีย อะไรมึงบ้าเปล่า เมาเหรอเฮีย เมาเหรอมึงอะเมาเมาเมาเฮียเมา ไอ้เฮียเมาไอ้สัตว์เมาเฮียคนเมามาเล่นเกมพวกมึงอะไปไปเกิด กูมาดังมาโอ้ยเฮีย มาดังมาจุราชไอโจยูไอแอมมาจุราช ว้าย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  อ่าอะไรประมาณนั้น เฮียเนี่ย ใครวะเนี่ย อ้าวเฮียไม่ตายด้วยต่อยอ่ะตายยังตายแล้ว มึงวิ่งอย่างเงี้ยอันนี้มันเมืองกูเฮียมึงบ้าหรือเปล่า มาแล้วกูมาแล้วมึงตายแล้วเรียบร้อยมึงเจอกูมัจจุราชมาแล้ว บอกแล้วมัจจุราชมาเยือนพวกมึงแล้วพวกมึงพลาดแล้วเฮียเจอกูเนี่ยไอ้สามสองหนึ่งมัจจุราชจะยิงแล้วนะ ลั่นแล้ว มัจจุราชไม่โดนมัจจุราชง่วงไอ้เงี้ย เอ้ย มัจจุราชง่วงทุกคนอืมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมาเยี่ยมนะครับครับ เฮ้ย ว้าวกูเจอท้าโอพีตีแม่งแล้วสัตว์เอ้ย โอ้โห โอ้โหเฮียโอ้โหเฮียหายสาบเลยเสร็จเลยโคตรน่าสงสารเลยเฮียว้ายหายสาบว้ายว้าย โอ้ตายสภาแน่เลยอย่างนี้ ชัวร์ป้าบ เรียบร้อยมึงหนึ่งศพ เกิดเฮีย เรียบร้อยเรียบร้อยกูเปิดไปแล้วไม่โดนด้วย ไหนไหนไหนใครเอาอีกไหน โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ชิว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  สบายสบายสิบแปดตัวอิ่มแล้ว
กลับมาพบกับแผนที่แรกที่คุณได้โดดลงสู่สมรภูมิเดือด ในคืนสู่เหย้ารวมพลชาวพับจี Erangel Classic และพบกัน สิบสี่ พฤษภาคมนี้